เดี๋ยวต้องไปแล้วแหละเดี๋ยวต้องไปแล้วเรื่ยแล้วก็าขอ้โอเค แมหนูขอยไอยู่แม่หนูทำเป็นอมาให้หมดไหมให้หมดอมาให้หมดออกมาให้หมดอคอู้หมดแลวเรืลัเยมันุฉอยู่เลยมันฉุฉไฟุฉอยู่มันุฉเพราะเพราะมีอะไร